สวัสดีครับพบกับรายการดังเทือนหรือหนังเนี่ยนะครับวันนี้เราจะมา รีวิวเซิร์ฟ Minecraft อะไรไม่รู้นะฮะ นะครับแล้วผมจะวาง ไอ พี ไว้ใต้ description นะครับผม นะ ผมทักกันได้ฮะชื่ออันนี้ครับผม เนี่ย เนี่ยผมชื่อเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่นี่ครับคือพิวนะ นะครับ นี่นะฮะ โอเคสามารถ เข้าเข้ามาก็ พอคลิกที่ตรงนี้เลยนะครับมันจะกลายเป็นโดย member นะครับมันจะอยู่บนหัวเรานะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงมันจะมีชายหญิงเกย์ทอมกระเทยนะครับ แล้วก็ไบ ชิง ไม่ชิงโสดไม่โสดนะผมเลือก ชายนะฮะ ที่ฝั่งขวาก็จะมี วี ไอ พี นะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวของแอสมินนะฮะแอสมินของแอสมินนี่ก็คือ warp zone นะครับเนี่ย ก็มีหลายอย่างนะฮะ อ่าอันนี้ก็คือของฟรีนะฮะเก็บ เก็บเกี่ยวกันได้นะเก็บอันนี้ก็คือฟรี อี พี ฮะ นี่ แล้วก็นี่ก็เป็นที่ enchant ครับ enchant กันได้ครับ โอเคแล้วตรงนี้ก็จะมีที่แจกโพอยู่นะครับที่ขวาที่ป้ายนะครับแต่ผมยังรับไม่ได้นี่ก็รับเพชร วันละหนึ่งชั่วโมงอะหนึ่งชั่วโมงทุกครั้งนะครับ โอเค แล้วค่าเดินไปเรื่อยตรงขวาจะมีที่แต่งงานตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโดเนทนะฮะเอาไว้เติมอะไรเยอะแยะนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพวก quest นะฮะ quest เยอะแยะนะฮะอันนี้คือ quest ดาบนะครับ นี่ก็คือ shop นะฮะ ฝั่งนี้คือ shop นะครับ นะอันนี้ก็คือที่ขายแล้วก็คือแบบ ขายตรงนี้ก็เอาไปซื้อนะฮะ โอเคตรงนี้ก็เป็นคุกขันเกียนนะครับ นี่นะครับ นะฮะ โอเค แล้วผมจะผมจะพาไปบ้านผมนะฮะโอเค ไปเขียน home ผิด นี่ครับบ้านผมฮะ ถ้าใครเห็นบ้านผมก็ เข้ามาได้นะแต่เปิดประตูไม่ได้เท่านั้นแหละ <laughs> นะ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับอยู่ตรงแบบใต้ภูเขานะอยู่ตรงใต้ใต้ภูเขานะครับ มันก็จะ เป็นที่เก็บของนี่ก็จะมีแร่เยอะแยะฮะ นะครับ ก็จะเป็นที่โอ้นี่ครับเก็บที่ขุดเยอะแยะฮะ หินครับ ก็ เดี๋ยวผมวาง ไอ พี ไว้ใต้ description เลยนะสำหรับเซิร์ฟแน่นะครับก็ขอขอบคุณที่คุณเจอกัน part หน้านะครับสวัสดีครับ